แล้วจ้าเจนมาแล้วนะครับ มายามเย็นนะฮะ16 นาฬิกานะครับ ก็เย็นๆนะฮะพร้อมกับแดดเปรี้ยง แล้วก็ กลุ่มก้อนเมฆที่กำลังก่อตัวสร้างมิติอุโมงค์ multiverse <laughs> เพื่อจะถล่มลงมายันโลกของเรานี่เองนะฮะ ใกล้แล้วนะฮะแต่ตอนนี้ก็แดดเปรี้ยงอยู่นิดหน่อยนะฮะ วันนี้นะฮะผมมาอีกแล้วนะครับ วันนี้อย่าเพิ่งเบื่อหน้าน้องเจนนะจ๊ะนะ วันนี้อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะครับ ก็นะเอารถ ที่ขายดีขายดีนะครับ ที่โชว์รูมนะครับ NISSAN TEANA 2คัน ด้านซ้ายด้านขวามือของผมนี่เองนะครับ คนถามกันเยอะนะครับ เพราะว่ารถ segment เนี้ยราคาเป็นล้าน นะฮะราคาเป็นล้านล้านสามล้านสี่มันเหลือแค่300,000กว่าบาทเนี่ยมันลดมาเยอะมาก แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้ ในมุมของผมนะครับ ผมมองว่า NISSAN TEANA เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้กว่า Accord Camry นะ ขับดี smooth นะฮะ option จัดเต็มไม่กัก นะครับ ไม่กักและป้ายแดงก็พอๆกันนะครับ โอเคอาจจะมุมมองของแต่ละคนว่าเป็นแบรนด์รองแต่จริงๆแล้วแฟนคลับนิสสันเยอะนะครับ แฟนคลับนิสสันเยอะนะครับว่าไม่เป็นไรครับเขาก็ใช้นิสสันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดจนมาถึงตระกูลของ NISSAN TEANA นะครับ บางคนก็ใช้มายาวจนเป็นนิสสันเทอร่านิสสันเอ็กเทลนะครับรถพวกนี้อยู่ในโชว์รูมเรามีพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า 1 มันซื้อง่ายฮะราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถจับต้องได้ เพราะว่ารถแต่ละคันของเทียน่าเขาก็เป็นล้านเหมือนกันนะที่ผมพูดไปนะครับ และราคามาหันราคามา ครึ่งครึ่งนะฮะบางทีเกิน 70%ด้วยซ้ำนะครับ ซื้อแบบสบายๆใจอย่างเช่น 2 คันนี้เกิน 70% เลย 70%นะฮะล้านกว่าบาทนะฮะเหลือแค่300,000กว่าบาทนะครับ ทั้ง 2 คันนี้ฮะก็แตกต่างกันแค่ รุ่นเท่านั้นเองนะฮะแตกต่างที่รุ่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง 2,000 ทั้งคู่นะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะครับ เป็นเจ้า NISSAN TEANA นะครับ คันนี้นะฮะสีดำปี 2014 เลยนะฮะปี 2014 เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ผมขอดูอีกนิดหนึ่งนะฮะ อ๋อ คันนี้ปี 14.15 นะครับ 2.0 XE นะฮะ 2.0 XE นะครับ เลขไมล์แค่แสนกิโลเองนะฮะ แสนกิโลเองนะครับ ด้านขวามือผมนะครับ ออกจะเป็นสี เทานะฮะ สีเทาอมดำๆนะฮะ สีเทาดำก็ว่าได้ แต่ก็ไม่เชิงดำมากนะครับ แต่สวยมากนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะฮะ 2.0 XL Navigator ปี 14 เลยนะฮะ ปี 2014 นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลนะฮะ 140,000 บอกแล้วว่า 2 คันนี้สวยทั้งคู่ แล้วก็มีออปชั่นแตกต่างกัน นิดหน่อยนะครับ แต่ที่สำคัญ <laughs> ราคาเท่ากันเลยนะฮะราคาเท่ากันเลย คุณอยากได้ปี 14.15 ไมล์แสนโล หรือคุณอยากได้ตัวท็อป 2.0 XL Navigator ไมล์140,000นะฮะราคาแค่ 328,000 บาท ทั้งคู่เลยนะฮะ 328,000 บาท ซื้อสดไม่เสียแวต 7%แน่นอนนะฮะ เป็นรถบุคคลนะครับ ใครจัดไฟแนนซ์บอกเลยว่ายอดทะลุทะลวงเลยทีเดียว รอบคัน 2 คันเลยนะฮะ นี่ครับ NISSAN TEANA นะฮะ เป็นรถ <coughs> segment ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นรถ ยอดขายต้นๆของนิสสันก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็นรถตระกูลพวกรถผู้บริหารนะฮะ รถผู้บริหารนะฮะนี่สีดำเงาแวบเลยนะฮะโอ้โหคันนี้ก็สวย โอ้โหคันนี้บอกเลยว่าคันไหนก็ได้นะ สีนี่ทะลุลูกตามาทั้งคู่เลยนะฮะ เงาแวบเลยทีเดียวนะฮะภายในก็คนละสีกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับไม่ที่
สวัสดีครับ
มาแล้วฮะพี่เอซุสสวัสดีครับต้องหันมาเจอนะฮะพี่เอซุสสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหน่ารักที่สุดเลยนะฮะพี่เอซุสนะฮะมาทุกคลิปนะครับน่ารักจริง ๆ เลยนะครับ รู้จักกันมานมนานมากนะครับพี่เอซุสนะครับ ก็กราบสวัสดียามเย็นนะฮะ 16 นาฬิกามาพร้อมกับแดดเปรี้ยง แล้วก็มีเมฆหมอกที่กำลังรวมตัวกันอยู่ใน multiverse ข้างบนโลกเรานี่เอง <laughs> โอเคนะฮะ มาคันแรกก่อนเลย ตึ๊ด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  NISSAN TEANA นะครับ คันนี้ 2.0 XE นะฮะ 2.0 XE ปี 2014.15 นะฮะ ปี 2015 นะครับ เลขไมล์110,000 โลนะครับ นี่ราคาป้ายแดงล้านกว่าบาทนะฮะ น่าจะประมาณล้านประมาณล้านสองล้านสามนะฮะ โอ้โห ราคานี่แบบ หายไปเลยนะฮะ ราคาป้ายแดงเหมือนบ้านหลังหนึ่งหายไปเลยนะฮะ ลูกค้าเจ็บตัวให้เราไปแล้วนะฮะ ลูกค้าคนใหม่ก็ซื้อในราคาแค่ 328,000 บาท 328,000 บาทไปเลยแน่
กินน้ำมันไหมคะรุ่นนี้
ไอ้นะฮะ
มีกินน้ำมันไหมคะรุ่นนี้
กินทุกคันฮะ กินมากกินน้อย <laughs> รถคันนี้นะครับ ถามว่ากินน้ำมันไหมนะครับ ก็ถ้าวิ่งไกลๆก็ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตรได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่การกินน้ำมันนะครับ ผมต้องวงเล็บก่อนเลยนะฮะ หลายคนถามมากินน้ำมันไหมกินน้ำมันไหม กินน้ำมันรถทุกคันนะครับ บนโลกใบนี้ผมให้บนโลกใบนี้เลย กินน้ำมันเหมือนกันหมด นะฮะกินน้ำมันเท่าเดิม ไม่ได้แตกต่างมากอาจจะถ้าหลายปีมากอาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับ ที่สำคัญในการกินน้ำมันไม่กินน้ำมัน ถามว่าถ้าน้ำมันลิตรละ15 บาท ถ้าน้ำมันลิตรละ20 บาท ผมมั่นใจว่าผมขับ6สูบสบาย ผมไม่กลัวแล้วน้ำมัน 20 บาทนะครับ แต่ครั้นี้พอน้ำมันมัน 30 40 50เนี่ยบางคนมองว่ากินน้ำมันรถทุกคันมันกินน้ำมันเท่าเดิมฮะแต่คันนี้น้ำมันมันแพงก็เลยมองว่ากินน้ำมันรถมันกินปกติ ลองน้ำมันลิตร15 บาทดิผมว่าเฟอร์รารี่ขับกันสนุกอะ ก็ทำไมก็นี่15 บาท 18 บาท 20 บาท อันนั้นมันคือสมัยก่อน แต่ตอนเนี้ย นะฮะน้ำมันมัน30กว่าบาทนะฮะดีถ้าเขาตึงอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าไม่ตึงอยู่ตรงนี้เนี่ยเรายืนตรงนี้3คนก็คงจะหนักอยู่เช่นกันนะฮะเพราะว่าน้ำมันตอนมีทะลุไป50บาทมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ร้านแก๊สติดกันสนุกสนานเลยนะครับแต่ไม่ดีแล้วครับรถติดแก๊สนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีดีข้อเดียวคือประหยัดนอกนั้นไม่ดีนะฮะรถติดแก๊สไม่ค่อยดีนะครับแต่ครั้นี้มันพอว่าพอน้ำมันมันอยู่ในประมาณนี้ก็ผมว่ามองคนยังพอรับได้นะแต่ถ้ามามองว่ามันจะมาขับรถเครื่อง6สูบจะมาขับรถพวก Ferrari Lamborghini หรือจะรถพวก เครื่องยนต์ 2005 อะไรเงี้ยมันก็จะมองว่ามันกินน้ำมันบางทีลิตรหนึ่ง8ลิตรละ8บาทขับแป๊บเดียวบางทีเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งเติมไป500เข็มยังไม่กระดิกเลยนะครับบางทีก็ต้องดูรถ segment ของด้วยบางทีถังผู้ใหญ่ นะเติม500มันก็ใส่ไปแค่นั้นนะฮะไม่ใช่อีโก้คาร์เติม 300-400 มันวิ่งขึ้นมาแล้วเพราะถังมันกระปิ้วเดียวนะฮะมันนี้มันต้องดูด้วยบางทีถังน้ำมันมันไม่เท่ากันนะครับรถมันกินน้ำมันปกติครับแค่น้ำมันมันแพงเท่านั้นเองนะฮะแต่ก็ถ้ามันถูกได้ก็ดีนะฮะ <laughs> โอเคครับเจ้า NISSAN TEANA 2.0 XE นะครับนี่สีดำเงาจั๊วขนาดนี้นะครับรถสวยมากนะครับ อ๋อเป็นเกียร์ CVT ประหยัดแน่ๆฮะเป็นเกียร์ CVT เป็นระบบ safety การประหยัดพลังงานคันนี้ประหยัดแน่ๆนะครับมีโหมด Eco แน่นอนนะฮะประหยัดแน่นอนเดี๋ยวสักครู่นะครับ จึ๊ก เชฟ โอ้คันนี้สวยสวยมาก บึ้มโอ้โหนี่คือเทียน่าครับ ข้างหลังกว้างๆนะฮะข้างหลังกว้างๆนะครับ
คนถามว่ามีเอาติดผ่อนเบาๆไหมครับ
โอ้ยผ่อนเบาๆอาทิตย์ผ่อนเบาๆมีไหมมีไหมอาทิตย์ ตอนนี้น่าจะยังไม่มีนะฮะนี่นะฮะ ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบเลยนะครับอยู่ครบเลย นะครับ อาทิตย์ตอนนี้น่าจะยังไม่มีนะอาทิตย์นะฮะอาทิตย์หมดแล้วนะฮะอาทิตย์หมดแล้ว โตต้าอาทิตย์เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
เทียน่า250 XV มีไหมครับ
ไอ้นะครับ
250 XV
250 XV มีครับนะฮะวันนี้มีนะลูกค้ากำลังจะเข้ามาดูเลยนะฮะ 2.506 สูบนะฮะที่คุยเมื่อกี้นะถามว่ากินน้ำมันไหมกินฮะแต่ปี 2010 นะฮะปี 2010 นะครับมีอยู่ครับ นะฮะมีอยู่นะครับเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวพาแฉลบไปให้นะครับพาแฉลบอันนี้นะครับ NISSAN TEANA 2.0 XE นะครับเป็นตัวหล่อแล้วนะฮะเป็นตัวหล่อนะครับปี 2015 นะครับปี 2005 เลขไมล์ 110,000 โลนะฮะราคา 328,000 บาท 328,000 บาทบอกราคาผิดป่ะวะเนี่ย <laughs> <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคฮะ300,000เพราะคุ้นๆเหมือน ถ้าราคา walk อ่ะบางทีต้องบอกก่อนว่าเซลล์บางคนไปจำราคา walk บางทีราคาไลฟ์สดราคา walk หน้างานบางทีมันไม่มาไม่เท่ากัน ในการไลฟ์สดต้องบอกก่อนว่าเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษแล้วนะฮะเป็นการโปรโมชั่นพิเศษ เพราะว่าเราจะไม่ขายราคาที่เราตั้งไว้ ราคาตั้งไว้ราคา walk มันจะเป็นราคาหนึ่งบางทีลูกค้าถามว่าต่อไหมมันต่อได้ครับ แต่ก็มาคุยกันนะครับมาคุยกันถ้าอยากได้จะซื้อสดจากไฟแนนซ์ทักเจนจัดให้มาได้เลยนะครับคันนี้ 328,000 บาทข้างในเลย โอ้โห ขอเข้าไปนั่งแป๊บ สักครู่ครับ รถคันนี้มัน safety เยอะนะฮะ เพราะว่าเวลาเปิดประตูเนี่ยเขาจะเปิดแค่บานคนขับคนเดียวนะฮะเบิร์นบานคนขับคนเดียวนะครับ นะฮะสักครู่นะครับปึ๊บ เปิดแอร์เป็นแอร์ auto แล้วนะฮะอ่ะเข้ามาส่องเลขไมล์กันเร็ว114,284 กิโลนะฮะ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ก็เปรียบเทียบกับตามปีนะฮะ ถือว่าน้อยนะครับ น้อยนะฮะ แล้วออปชันเขา มีมาครบครัน กันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็นี่ ปุ่มแป้นอักขระต่างๆนะครับ multifunction มีมาให้ครบเลยนะครับ มี paddle shift ไหมอ๋อ มีนี่มีตรงนี้นะฮะ เกียร์ เข้า 1 2 3 ไว้ขึ้นเขานะฮะ มีจ้องด้วย มีจ้อง <laughs> มีกล้องถอยหลังด้วยฮะ ภาพชัดจิ๊บเลยนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมออกให้เขาถ่ายภายในนะครับ
500,000อยากได้2.5 XE ปี16 18
อ๋อไม่มีเลยครับมีปี 2010 ครับ เป็นตัวเก่านะครับ เป็นตัวเก่า ฝั่งนู้นมีเบาะไฟฟ้าไหมครับ
มีครับ
ส่องเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะฮะ บอกแล้วเนี่ย NISSAN TEANA เนี่ย เป็นตัว XE นะฮะเขายังให้ออปชั่นมาเต็มขนาดนี้นะครับ เขาให้ออปชั่นมาเต็มเลยนะฮะ นี่มี อะไรวะ
Control
cruise control เนี่ยนิสสันมีดีอย่างเขาไม่ค่อยกักออปชั่นนะครับก็จัดเต็มหมดนะฮะ นี่ขนาดเป็นตัวรองนะฮะ เป็นตัวรองท็อปเขาก็จัดเต็มหมดเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะหนังด้ายดำนะฮะ มีจอเดิมจากโรงงานให้นะครับ ก็รถผู้บริหารนะฮะ มันรถผู้บริหารชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ข้างในเป็นสีดำสวยงามสะอาดสะอ้าน ไม่มีแตกขาดปรินะฮะสองข้างหลังเลยเร็วกระจกหลังนะฮะ นี่เฮ้ ไม่กักนะฮะม่านไฟฟ้าเขาก็มีแคมรี่คอร์ดมีเทียน่าเขาก็มีนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบตามปีกันนะครับ ผมมั่นใจว่าแคมรี่แอคคอร์ดไม่ใช่ราคานี้แน่ๆนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าขับดีเดกว่าอะไรนะครับ ผมว่าเทียน่าขับดีในมุมของผมนะ ผมว่า NISSAN TEANA ขับดีมาก นิ่มนวลพี่ชาวลิตชอบมากนะ NISSAN TEANA ขับดีนะฮะหรูหรา ออปชั่นไม่กัก มาเต็ม 328,000 บาท 328,000 บาท ไม่แค่ 110,000 กิโลเองนะครับ สีดำเงาแวบเลยนะครับสีดำเงาแวบเลยคันนี้เป็นปี 14.15 เลยนะครับอ๋อติดโช้คมาให้ด้วย <laughs> หรือมันมีโช้คแต่แรกเหรอ <laughs> มีโช้คเรียบร้อยเครื่องยนต์นี่นิ่งสนิทเลยนะฮะ นิ่งสนิทเลยนะครับ ส่องกันไปเลยฮะอยากส่องตรงไหนส่องมาเลยฮะ น็อตเนิร์ดไม่เคยขยับนะครับซุ้มหัวโช้คเดิมๆนะครับซ้ายขวาซ้ายเป็นยังไงขวาก็ต้องเป็นเยี่ยงนั้นนะครับโอ้โหเดี๋ยวปริดแป๊บ นี่ผมเปิดเครื่องอยู่นะฮะเครื่องนิ่งมากนะฮะนี่นะฮะ คอมแอร์ทำงานปกติ นะรถ10 ปีนะฮะ แต่สภาพนี่เหมือน3 ปี 4 ปีเองนะฮะราคาลงมาเยอะมากให้ล้านกว่าให้เหลือ 328,000 บาท โอ้โหเนี่ยสติกเกอร์มก.อยู่ครบเลยนะฮะฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะฮะ นี่คือ เจ้า NISSAN TEANA 2.0 XE ปี 2015 นะครับเลขไมล์แค่ 110,000 กิโลนะครับรถคันนี้สวยมากๆเลยนะฮะใครอยากได้นะคะทักเจนจัดให้มาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 095-737-9594 หรือ 087-767-6767 ติดต่อกิ้งกังมาหาน้องเจนได้เลยแอดมาคุยกับน้องเจนได้เลยครับ รอให้บริการลูกค้าทุกๆท่าน ด้วยความประทับใจ <laughs> ซื้อเสร็จนะฮะเราก็จะออกการันตีว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วม สวมซากส่วนทะเบียนตัดหน้าตัดหลังพักคางไม่แท้โอนได้ที่ขนส่งทั่วประเทศนะฮะนี่แล้วก็มีเล่มทะเบียนตัวจริงให้ดูทุกๆคันนะครับรถทุกคันมีเล่มทะเบียนตัวจริงให้ดูหมดทุกคันนะครับขอดูได้จากเซลล์ทุกๆท่านได้เลยนะฮะ <laughs> นะฮะ รถสวยครับ พี่ CHAWALIT รับประกันเครื่องเกียร์ให้1 ปีนะฮะ20,000 โลนะฮะเอาไปเลยนะฮะคันนี้นะครับ นี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ได้ปี 14.15 นะครับเลขไมล์ 110,000 โล เทียน่า 2.0 XE นะฮะสีดำราคา 328,000 บาทย้ำ 328,000 บาทเท่านั้น <laughs> แต่ถ้าใครไม่ชอบสีดำ ดูแลยากอ่ะนะดูแลยากเป็นรอยนู่นนี่นั่นเยอะนะครับ ขวามือของผมนะฮะสีเทานะครับ สีเป็นสีเทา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  โหสี คันนี้สีแบบ กิ๊บเลยนะฮะกิ๊บจริงๆนะฮะนี่คือ NISSAN TEANA 2.0 XL Navigator ตัวท็อปสุดเลยนะฮะตัวท็อปสุดเลยคันนี้เดี๋ยวจะไปดูภายในว่า เอี่ยมอ่องขนาดไหนนะฮะปี 2014 นะฮะปี 2014 นะครับเลขไมล์ 140,000 กิโลนะครับราคาป้ายแดงก็จะแพงคันนู้นนะคันนี้น่าจะประมาณ เกือบ1.4 ล้านได้มั้งฮะ นะวันนี้นะฮะเอาไปเท่าเลยฮะ 328,000 บาท 328,000 บาท ซื้อสดไม่เสียแวต 7% เครดิตดีฟรีดาวน์รอบคันเลย นี่คือ NISSAN TEANA 2.0 XL Navigator สีเทานะฮะเป็นสีเทา โอ้โห มันเป็นโฉมเดียวกันนะฮะมันเป็นโฉมเดียวกันเลยนะครับนี่ฮะ 2.0 XL นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดก่อน ตึ๊ดตืดตืด โหคันนี้ก็ ไม่น้อยหน้านะฮะไม่น้อยหน้าอ้าวต้องตาร์ทเหรอสักครู่นะฮะ ฟืบจิ้มจึกเขาให้ ได้ยินเสียงแกลกแล้ว เหมือนกันนะฮะมันเป็น body เดียวกันนะครับดูครับลึกๆเลยฮะ กว้างมากนะฮะ NISSAN TEANA คันนู้นว่า option มหาศาลแล้วนะคันนี้ยิ่งหนักก็ <laughs> เยอะกว่าเดิมเลยฮะคันนี้นะฮะในราคาที่เท่ากันดูฮะแม่แรงยางอะไหล่ฝั่งนู้นฮะเครื่องมืออยู่ครบหมดนะฮะอ่างเดิมๆนะครับ ปองปองปอง <laughs> ไม่มีชนเข้ามาถึงอ่างอย่างแน่นอนนี่เดิมๆจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะครับนี่ปรับเข้าให้นะฮะด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวผมขอไปนั่งหน่อย คันนี้ก็จะสว่างหน่อยนะครับเพราะว่าภายในเป็นสีครีมนะครับ เป็นสีครีม นะ ออปชั่น ก็มีมาคล้ายๆกันนะฮะมีมาคล้ายๆกันนะครับแต่คันนี้เขาก็จะมี Navigator เนี่ยฮะ เข้ามาเลยฮะเข้ามาดู Navigator ก่อนเลยฮะนี่ฮะมี Navigator เห็นไหมฮะที่เข้ามาให้ตากแอร์ มี <laughs> Navigator แล้วก็ส่องไมล์เลยนะฮะ144,098 กิโลเท่านั้นเองนะฮะปี 2014 นะฮะไมล์ถือว่าไม่เยอะนะครับ แล้วข้างในมันใหม่มากเลย <laughs> ใหม่จริงๆนะฮะ โอ้โห นะฮะไว้ส่องดูทรงดูสิวเลยอะไรได้นะฮะ นะฮะโอ้โห คันนี้ใหม่กิ๊บเลยนะฮะแล้วก็คือภายในมันเป็นสีครีมฮะ ภายในเป็นสีครีมมันก็เลยดูสะอาดสะอ้านนะมีก็โอ้นี่กล้อง360ด้วยโอ้โหเนี่ยฮะมีเพิ่มเติมจากคันเมื่อกี้นะฮะมีกล้อง360เขาเป็นตัวท็อปนะแต่แค่คันนี้ไม่เยอะกว่าคันนู้นเท่านั้นเองฮะก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนคันนี้ออปชั่นเขาจะเยอะกว่านะครับออปชั่นเขาก็เป็นตัวท็อปนะฮะออปชั่นเขาจะเยอะกว่า นะครับโอ้โหจะตกใจเดี๋ยวลืมมันถอยหลังเข้าไปเนี่ยมี Navigator ครบเลยนะครับ Cruise Control ก็มีเบาะเขาหน้าไฟฟ้าไหม
ใช่ครับ
ไฟฟ้าอยู่แล้วเพราะคันนู้นไฟฟ้าถ้าคันนี้ตัวท็อปไม่มีก็กระไรอยู่นะฮะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับออปชั่นจัดเต็มเดี๋ยวผมออกก่อนที่ได้สั่งข้างในต่อนี่เฮ้ ข้างในเอี่ยมอ่องอรไทยกันเลยทีเดียวนะครับสีครีมสวยๆนะฮะ ตรงคอนโซลตรงกลางนี่สวยมากนะครับไม่มีลอกถลอกปอกเปิกเลยนะฮะ คันนี้ภายในคันนี้ภายในสวยมากนะฮะเอี่ยมเลยฮะเอี่ยมใครได้คันนี้ไปบอกเลยเอี่ยม สีเทาด้วยฮะราคาแค่ 328,000 บาท แต่ได้เป็นตัว 2.0 XL Navigator ตัวท็อปสุดนะฮะโอ้โหมีลายมงลายไม้มาให้ครบเลยนะครับ โอ้โหซื้อสดไม่เสีย VAT 7% ครับราคานี้เลยฮะจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์กันเลยทีเดียวส่องกันไปเขามีม่านก็จิ้มจึ๊กเขาให้ แน่อ๋อติดสายนะฮะติดสาย อ๋อตกใจใจหายแวบเลยไม่ขึ้น <laughs> ขึ้นมาแล้วนะเก็บนี่ม่านไฟฟ้า แหม ราคาระดับนี้นะฮะเขาไม่กักของอยู่แล้วครับนี่คือ NISSAN TEANA ปี 2014 นะฮะ ราคา 328,000 บาทนะฮะ ใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะฮะราคานี้ถูกมากนะครับป้ายแดงล้านกว่านะ ป้ายแดงนี่คือเงินหายไปล้านหนึ่งเลยนะครับกับรถคันนี้นะครับ เงินหายไปล้านหนึ่งเลยนะครับเหลือแค่ 328,000 บาท คู่แข่งโดยตรงกับ Camry Accord นี่แหละครับ แต่เขาก็ค่าตัวเขาไม่แพงเหมือนพวกสองตระกูลนั้นแต่การใช้งานนี่บอกเลยว่าสมบูรณ์แบบกันเลยทีเดียวนะส่องเลยครับ นี่ เครื่องยนต์นิ่งๆแห้งๆผมสตาร์ทอยู่นะฮะเนี่ย เครื่องยนต์นิ่งๆเลยฮะ สองคันนี้เครื่องยนต์ดีทั้งคู่NISSAN TEANA เครื่องยนต์เขาดีอยู่แล้วฮะแล้วเป็นเกียร์ CVT นะฮะสมบูรณ์แบบในการใช้งานนะฮะสองกันเลยฮะคันนี้นะฮะ ให้ดูกันชัดๆเลยครับคันนี้มีทำสีฝากระโปรงมานะครับน็อตมีเคยแกะมานะครับแต่ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับพี่ CHAWALIT ตรวจสอบรถ ให้ทุกกระเบียดนิ้วแล้วนะฮะ นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะฮะและรถปูนนี้นะฮะทำสีมาเป็นเรื่องปกตินะฮะเนี่ยแต่สติ๊กเกอร์ที่เขายังอยู่นะฮะเขายังอยู่นะครับไม่ได้กระเด็นกระดอนไปไหนนะฮะ ไม่มีชนมาเข้าคานอะไรแน่นอนเราตรวจสอบคานหน้าคานหลังที่เป็นสี่เหลี่ยมของรถแล้วว่าไม่เข้ามาอย่างแน่นอนนะฮะเครื่องยนต์สมบูรณ์แบบในการใช้งาน perfect กันเลยทีเดียวครับกับเจ้า NISSAN TEANA ปี 2014 เลขไมล์ 140,000 กิโล ราคาป้ายแดงประมาณ 1.4 ล้านได้มั้งเนี่ยนะครับเหลือแค่ 328,000 บาทนะฮะ 328,000 บาทนะครับ เราขายรถเราจริงใจในการขายรถทุกคันนะครับพี่ชลิตตรวจสอบมาหมดแล้วนะฮะ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมสวมซากส่วนทะเบียนตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางใหม่แท้โอนได้ที่ขนส่งทั่วประเทศ <laughs> มีข่าวสารมาแจ้งนะครับบางคนยังไม่ทราบนะครับตอนนี้ โอนรถ นะฮะที่จังหวัดไหนก็ได้นะครับไม่ต้องรอ3วันทำการแล้วนะครับไม่ต้องรอ3วันทำการแล้วไปวันเดียวจบเลยนะฮะ คุณจะไปโอนจังหวัดอะไรเหนือใต้ออกตกนะฮะ76จังหวัดใช่ไหมไม่ใช่77ใช่ไหมอ๋อ77มันหนัง ใช่ไหม76 77แล้วเหรออ๋อ77จังหวัดแล้ว จังหวัดล่าสุดจังหวัดอะไร
บึงกาฬ
บึงกาฬอ๋อแล้วก่อนหน้านั้นนะ ก่อนนั้นจำไม่ได้นะบึงกาฬนะเป็นจังหวัด77เนี่ยทุกจังหวัดครับ77จังหวัดสามารถโอนได้หมดนะฮะแล้วก็ ไปทำธุรกรรมในวันเดียวได้เลยนะครับตอนนี้กฎหมายของกรมขนส่งออกมาแล้วนะฮะคุณจะไปโอนจังหวัดไหนเนี่ยจังหวัดไหนจังหวัดนั้นๆก็จะเปลี่ยนทะเบียนไหมแต่ไม่อันนี้ทะเบียนกรุงเทพมหานครถ้าคุณอยากใช้ทะเบียนเดิมนะครับ คุณก็ไปโอนที่กรุงเทพนะฮะมันก็จะมีอยู่แค่5สาขาเท่านั้นนะฮะจตุจักรสำนักงานใหญ่ตลิ่งชันหนองจอกสุขุมวิทบางขุนเทียนมีแค่นี้ฮะนะครับอยู่ที่ว่าคันนั้นแจ้งใช้อยู่เขตไหนอันนี้ผมน่าจะอยู่จตุจักรนะฮะ ก็ไปสาขานั้นๆแล้วก็ใช้ทะเบียนกรุงเทพได้เลยหรือใครไม่สะดวกอยากจะโอน เข้ามาจังหวัดตัวเองก็ได้ฮะคุณจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับใน77จังหวัดนี้คุณไปโอนได้เลยนะฮะ อันดับแรกไปแจ้งย้ายไปทางก่อนขึ้นตึกเสร็จนะฮะแล้วก็ลงมาตรวจรถ แล้วก็โอน ไปโอนที่ขนส่งในวันเดียวเปลี่ยนทะเบียนเป็นจังหวัดนั้นๆได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลารอ3วันทำการเลยนะครับตอนนี้กฎใหม่ออกมาแล้วนะครับเพราะว่าที่จริงผมก็เห็นด้วยนะเพราะว่า ขนส่งอ่ะนี่มันโลกไหนแล้วนะฮะนี่มันยุค 5G จะเปลี่ยนเป็น 6G มาลำมาล่อนะยังมาใช้แบบเก่าต้องมานั่งรอ clearing มันไม่ใช่นะครับ เข้าคอมปุ๊บมันต้องลิงก์ทั้งประเทศนะฮะมันต้องลิงก์ปุ๊บเราสามารถทำธุรกรรมการเงินได้เลยเขาเรียกว่าลดเวลาลดการทำงานไปด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีที่ขนส่งเขาปรับเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วไปโอนในวันเดียวได้เลยนะครับจังหวัดไหนก็ได้นะครับนี่คือ NISSAN TEANA นะครับ 2.0 XL Navigator ปี 2014 เลขไมล์ 140,000 กิโลราคา 328,000 บาท 328,000 บาทไม่ชอบสีนี้นะฮะอยากได้สีดำก็มาทางนี้เลยฮะ คันนี้เขาไมล์น้อยกว่า นะฮะไมล์แค่ 110,000 โลนะฮะ 110,000 โลนะฮะได้ปีที่สูงกว่านะฮะปี 14.15 นะครับ นะฮะแล้วก็ไมล์เขาน้อยกว่าราคาเท่ากันไปเลยคันนี้เป็น 2.0 XE นะฮะ ราคา 328,000 บาททั้งคู่เลย รักใครชอบใครเอาคันนั้นรักใครชอบใครเอาคันนั้นบอกเลยว่า คันไหนก็ได้สวยทั้งคู่เท่าที่ผมมองสวยทั้งคู่แล้วผม test ได้2คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับขับดีทั้งคู่เทียน่าเป็นรถที่ขับดีอยู่แล้วฮะนะฮะเป็นรถที่พี่ชลิตชอบนะฮะที่ผมเกริ่นไปนะชอบมากเอาไปขับบ่อยนะฮะรถมันสมบูรณ์นะฮะรถมันเป็นเกียร์ CVT ที่ smooth นะครับแล้วก็ออปชั่นไม่เคยกักมาเต็มทั้งระบบนะฮะนี่ฮะแล้วก็ รถทุกคันแล้วก็มีเล่มทะเบียนตัวจริงให้ดูนะครับโอนที่ขนส่งได้เลยนะครับที่ผมบอกนะครับโอนได้ทั่วประเทศนะฮะมีให้ดูทุกๆคันทั้งโชว์รูมเลยนะครับซื้อรถนะฮะก็ต้องเห็นเล่มนะฮะซื้อบ้านก็ต้องเห็นโฉนดนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะมาซีล็อกสำเนามาโชว์มีแต่สำเนาหรือโฉนดมีแต่สำเนามันก็ดูไม่จริงใจนะครับที่นี่เรามีเล่มทะเบียนตัวจริงให้ดูทุกคันขอดูได้จากกับเซลล์ทุกท่านเลยนะครับเอาละ ฝากเจ้า2คันนี้ด้วยครับกับเจ้า NISSAN TEANA 2คันนี้นะฮะ ต่างปีต่างรุ่นนะฮะราคา 328,000 บาททั้งคู่เลยนะฮะซื้อสดไม่เสียแวต 7% อย่างแน่นอนนะครับซื้อผ่อนเครดิตดีฟรีดาวน์เพราะยอดจัดทะลุทั้งคู่นะฮะยอดจัดทะลุทั้งคู่ ใครสนใจนะฮะกิ้งก้ามาหาน้องเจนได้เลยครับที่เบอร์โทร 095-737-9594 หรือ 087-767-6767 นะครับแอดมาคุยกับน้องเจนได้เลยหรือโทรมาเลยฮะปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ปรึกษาเรื่องซื้อสดหรือคันไหนก็ได้ในโชว์รูมรถบ้านชลิตเจนจัดให้คนนี้ยินดีตอบทุกคำถามของลูกค้าทุกท่านครับวันนี้เจนจัดให้ต้องไปก่อนครับฝาก2คันนี้ด้วยครับไปก่อนครับสวัสดีครับ